ถ้าเรารอ PIN YouTube มาแล้วมากกว่า 1 เดือน แล้วยังไม่ได้รับ PIN อีก เราจะมีวิธีการขอ PIN YouTube ใหม่ได้อย่างไรครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube วันนี้ผมจะมาสอนถึงวิธีการขอ PIN YouTube ใหม่ขออย่างไรไปดูได้เลยครับ ให้เราไปที่ Google Chrome ก่อนนะครับ แล้วไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า google.com/adsense นะครับอ้าวเข้าไปเลยนะครับ ต่อมาครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ มันจะมีคำว่าสิ่งที่ต้องทำอยู่นะครับ ตรงนี้ นะครับตัวนี้เขาบอกว่ายืนยันที่อยู่สำหรับการเรียกเงินของคุณเห็นไหมครับ อันนี้คือขอไปตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคม ตอนนี้วันที่ 10 ตุลาคมนะครับ ก็เลย 2 เดือนมาแล้ว ขอใหม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้หลายคนอาจจะงงนะครับผมว่าปุ่มขอใหม่อยู่ตรงไหน มาอยู่ตรงนี้ครับ ให้เรากดคำว่ายืนยันครับผม เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นคำว่าส่งพินอีกครั้งหนึ่ง นะตรงนี้ถ้าใครได้รับพินแล้วก็เอาพิน 6 ตัวครับผมกรอกลงไปในนี้ได้เลยนะครับ แต่ใครยังไม่ได้รับก็ส่งพินอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาครับ เขาจะถามอีกนะว่าจะส่งพินอีกไหมแม่ถามเพื่ออะไรเนี่ยเราก็บอกว่าส่งอีกรอบสินะครับ เสร็จแล้วจะมีข้อความที่ส่งขึ้นมาครับเขาบอกว่า เราจะส่งพินให้คุณใน 3-5 วัน คุณก็ได้รับพินภายใน 2-4 สัปดาห์นะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรเลย กดเสร็จสิ้นได้เลยครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาบางครั้งระบบมันนั่นเอง จะมีคำว่าเราไม่สามารถส่งพินให้คุณได้ อันนี้ไม่ต้องตกใจไปนะ ระบบครับผม เสร็จแล้วรอสักพักครับ ก็จะอีเมลนะครับ มีอีเมลส่งมาหาเราที่ Gmail ของเราที่สมัครเปิดสร้างรายได้เมื่อกี้นี้นะครับผม เขาจะบอกเลยนะ บอกว่าเมื่อวันที่ธันวาคม 10 ก็คือวันนี้นั่นแหละที่ผมขอพินใหม่ เราได้ส่งพินไปให้เราอีกแล้วนะครับผม โดยเหมือนเดิมนะครับ รอนะครับ ประมาณ 1-2 เดือน ถ้าสมมุติว่าเลย 2 เดือนแล้วเนี่ยครับ ขอใหม่ได้เลยนะครับนะจากปกติที่เขาบอกว่ารอภายในประมาณเดือนหนึ่งแต่ช่วงนี้วิกฤตนะครับผมนะช่วงวิกฤตก็เลยอาจจะต้องรอถึง 2 เดือนครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่เลยนะครับ โอ้โห อากาศหนาวมากเลยครับผม แต่น่าเสียดายครับที่ไม่สามารถออกไปเดินเที่ยวเล่นได้อย่างสะดวกครับ เพราะว่ายังมีวิกฤตอยู่นะครับผมนะยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านนะครับ คนไหนที่ยังไม่ได้รับพินก็ลองขอใหม่ แล้วก็รอประมาณ 1-2 เดือนได้เลยนะครับ คนไหนได้รับพินแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ คนไหนยังไม่ผ่านกฎก็เหมือนเดิมเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ